ธนิตฉีดพ่นลงดินทุกๆ 15 วัน รากพืชก็จะเดินไหวแตกยอดเร็วต้นตั้งตัวได้ดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ
มีจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ
ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ
ที่ลงพื้นดิน
หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่นะครับของวันที่
แต่ตอนนี้เขา
หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่2 ธันวาคม 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันนะครับวันเสาร์อาทิตย์หยุดนะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอามาชมกันเลยรอบเช้าวันนี้รู้สึกว่าช้านิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับกดต่อไป
ไม่ให้วิ่งไปตอนนี้ก็เลยออกมา
8 กับ 9 นะครับ8 กับ 9 รูดวิ่งนะครับ เอาไปรูดเอาไปวิ่งนะส่วนชุดวินก็0 1 2 3 4 นะครับ8 9 0 1 2 3 4 นะเอาตามนั้นเลยนะครับ
หางว่าอ้วนแล้วแล้วตัวที่อ้วนตัวเมื่อกี้หลงหมด ตัวเมื่อกี้หลงเลยแล้วยัง ไม่พอไม่ได้จะหนีอีก จะหนีเข้าพงหญ้าไปอีก เจ้าหน้าที่ฝั่งนี้กำลังยืนรอถ่ายรูปกันอยู่ บ่วงหลุดเลยอ่ะ ร้องไห้แล้วอ่ะ คือมันบ่วงหลุดเลยแรงเยอะมาก งูหลาม3 เมตรกว่า จังหวะนี้ได้ตัวกันมาใช้เจ้าหน้าที่ จุดใช่อันนี้ดูภาพนิ่งมาจังหวะ นี้เอาหัวมุดแต่ไม่ออกหัวไปก่อน มันจะได้ สงบต่อ แล้วก็มีจังหวะเอาเป็นที่ ยาวมาก
พญานาคเลยออกมา เอกันเลย พญานาค
ยาวยาวนี่ช่วงสามคนเหยียบเหรอ เขาเริ่มจับกดไว้เอาขาเหยียบ งูไว้ค่ะ อาจจะกินอะไรเข้าไปแล้วถ้าหัวเล็กหางเล็กน้องตรงกลางกล่องเบลอเลยแล้วถูกที่จะใส่โตเลยเขียวเล็กนิดเดียว นี่เจ้าหน้าที่
เอาไปปล่อยที่ไหน
คืนสู่ธรรมชาติ ดึงออกมาจากธรรมชาติแล้วก็เอาไปปล่อย ที่ เหยียบต้องจับเหยียบไว้เหยียบเพราะว่าตัวใหญ่มันสู้เยอะแบบแรงเยอะมาก นี่แก่นขา
ไอ้ภาพวิดีโอไม่มี
มีตอนดึงออกมา
เหรอ
แล้วค่ะแล้วหลังจากนั้น ตัดเป็นภาพนิ่ง อย่างพญานาค
ครับ ไปต่อที่เอาแล้วพี่โจไปไหนเนี่ยสายข่าวเลยเนี่ย
โอเคค่ะ
ไปไหนเนี่ยไปห้องน้ำเหรอ ไปดูสิไปลงในห้องน้ำเปล่า ที่จังหวัดภูเก็ตเขาบอกว่าโจรนี่ตีเนียนนะเขาบอกว่าตีเนียนกลางดึกคุณเห็นไหมยกเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปถกมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านแบบอุกอาจเลยไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นว่าอย่างนั้นเอาดูนะครับนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นชายนะ ใส่หมวกแล้วก็สวมเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นย่องเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ตรงข้ามหมู่บ้านทางโพท่าอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ย แล้วก็ไปขโมยมอเตอร์ไซค์นะเป็นมอเตอร์ไซค์สีดำแล้วก็ขับหลบหนีไปจอดอยู่ตรง
ครับโอเคนะครับ ตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
ที่ทาง จังหวัด
ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้
จากข้อมูลเรื่องการระบุว่าคนร้ายรายนี้ได้ใส่ชุด
ก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับ
แบบ สุดนะ
สวัสดีครับ
เดินพูดเกียเหมือนคนรู้จักกับเจ้าของบ้านมอง